เป็นไงบ้างคะวันนี้รางวัลที่แบบ เราจะเอางานอะไร
ก็
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่สุดเลยค่ะ เพราะในชีวิตก็ไม่เคยคิดว่าจะจะมาได้รับรางวัล ตรงนี้ ดีใจมากๆไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> พูดไม่ออก
ค่ะพี่บอลนะคะเป็นไงบ้างกับรางวัล
ก็ ดีใจเหมือนกันครับ เพราะว่า เหมือนเพิ่งเคยทำภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกัน แล้วก็เหมือนความรู้สึกก็คงไม่ต่างกับ อาม่าเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันมากกับที่แบบ เหมือน ผู้คนหรือว่าแบบประชาชนทุกคนชื่นชอบกับภาพยนตร์เรื่องนี้
พูดถึงเรามากก่อนตอนนี้คือหลานมากแบบว่าไปไกลมากที่จีนก็คือแบบหลายคนชื่นชมมากเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่มีหลานเยอะ ได้ได้หลานมาอีกมากเลย แล้วทุกเป็นหลานที่น่ารักทุกคน ไม่ว่าจะประเทศไหน ก็เป็นหลานเราได้
feedback หลายคนก็คือแบบว่าชื่นชมมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเหมือนใกล้เคียงกับชีวิตจริง
ค่ะ เหมือนเหมือนชีวิต คือหนังเรื่องนี้ดูแล้วจริงๆแล้วเหมือนชีวิตของของของทุกคนนะคะ เพราะทุกคนเกิดมาก็ต้องมีปู่ย่าตายายพ่อแม่ พี่น้อง ซึ่ง ใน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 อยู่ตรงเนี้ยต้องพบต้องเจอ แต่จะคนไหนจะเรียกว่าถ้าปู่ย่าตายายเป็นคนเลี้ยง ก็จะมีความรู้สึกที่ผูกพัน มากกว่า แต่ส่วนมากก็จะจะรัก ตายายปู่ย่าเหมือนกัน ก็เลยอยากจะให้ทุกคนที่ดูหนังเรื่องนี้ กลับไป ถ้ามีเวลาถ้าคุณปู่คุณย่าอยู่ ก็อยากจะให้กลับไปดูแลท่านบ้าง คนแก่ก็ไม่ต้องการอะไรมาก ต้องการอย่างเดียว คือความรักจากลูกๆหลานๆเท่านั้นค่ะ
และอันนี้ในฐานะของผู้ผลิต ในฐานะของผู้กำกับผู้ผลิตอะไรเงี้ยยังไงบ้างยังไงบ้าง
ก็ ดีใจคิดว่าแบบเดี๋ยวจะรีบไปบอกทีมงานว่าแบบได้รางวัลแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะบอกในกลุ่มเจฟอิงฟ้าน้องเก่งอะไรเงี้ยเออเพราะว่าทุกคนเขาก็แบบตื่นเต้นก็น้องๆนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนก็จะเหมือนระหว่างทางของภาพยนตร์ก็จะพยายามเช็คว่าเฮ้ยมีคนดูไหมรายได้เป็นยังไง แบบมีใครชื่นชอบไหมแล้ววันนี้ก็ได้รางวัลด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจ
อ่าเรียกได้ว่าแบบ แค่ตอนนี้เหมือนน่าจะแค่มันเป็นรางวัลแรกของนี้หรือเปล่าน่าจะต้องมีต่อไปหรือเปล่า
สาธุ
เพราะว่าตอนนี้คือในแบบว่าต้องบอกว่าใครไม่ดูถือว่าเอามากเลยนะทั้งหลานมาน้องมาหนามเลยค่ะ
ใช่ก็หลานม่าก็มีใน Netflix แล้วก็วิมานหนามก็ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์ก็ฝากดูด้วยครับ
เออ เราจะไปถึงไหนกันนะความตั้งใจของเราฝันให้ไกล
ก็จริงๆอยากให้คนดูเยอะๆนะครับแบบไปให้ไกลที่สุดอย่างล่าสุดเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งกลับมาจากโตลอนโตมาแล้วก็แบบฝรั่งทุกคนก็แบบตื่นเต้นมากในโรงหนังทุกคนก็แบบวู้ว้าววู้ว้าวกับฉากที่แบบคนชอบกันอะไรเงี้ยก็อยากให้มันไปได้ไกลๆ
เรียกได้ว่ามันก็เป็นการเปิด แบบมุมมองของภาพยนตร์ไทยแหละอยากให้คนได้เห็น เราในฐานะแบบว่าทั้งแบบ เป็นเรื่องอยู่เนี่ยเป็นทั้งผู้กำกับเป็นทุกอย่างอะไรเงี้ยมันรู้สึกยังไงบ้าง
อืมครับก็จริงๆอ่ะบอส โตมากับการที่แบบรักภาพยนตร์ไทยมากแล้วก็ชื่นชอบกับการดูหนังไทยมาตลอดแล้วก็พอวันนี้มีโอกาสได้ทำหนังไทยก็ รู้สึกดีใจนะครับที่อ่าหนึ่งคือเราได้ทำภาพยนตร์ไทยสองคือได้ทำประเด็นในสิ่งที่เราชอบแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วในตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ทำก็พยายามทำจากสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยจนวันนี้เออหนังมันมีอยู่ในระดับที่แบบ คนต่างประเทศก็ชื่นชอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าในอนาคตอะไรเงี้ยก็อยากจะให้หนังไทยมันไปได้ไกลๆแล้วก็อยากจะช่วยกันส่งเสริมตรงนี้
เรียกได้ว่าดังขนาดนี้เดี๋ยวเราตามหลานม่าไปติดๆเลยหรือเปล่า
หวังว่านะครับจะตามไปด้วย
แล้วอาม่าจะจูงมือไปค่ะ
เอาจูงมือไป
เอา เอาว่าเราถูกมือแล้วกันหนาวกันเหรอคะ
ไปไปให้ถึงที่ที่อาม่าไปทุกที่
ใช่
อ๋อ ค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วก็คือให้ฝาก แฟนๆหน่อยค่ะที่แบบว่าสนับสนุน ทั้งตัวภาพยนตร์ทั้งตัวนักแสดงทุกอย่าง เริ่มจากเอามา
ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้ให้การสนับสนุน ไปดูหนังเรื่องหลานม่าแล้วก็ รักอาม่า ไปที่ไหนก็มีแต่คนเรียกอาม่าอาม่าไม่ว่าใครก็ ดีใจค่ะขอให้ ทุกคนที่ดูก็ มีแต่ความสุขนะคะ ค่ะ
ครับก็ฝากภาพยนตร์วิมานหนามด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์ก็หนังมันก็มีความเข้มข้นมีหลายรสชาติที่มันแบบไม่ค่อยได้เห็นในภาพยนตร์ไทยอะไรเงี้ยก็ยังติดตามได้อยู่ก็ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ขอโทษนี้นะคะ รบกวนตรงนี้ได้ไหมจะได้เห็นรางวัลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะ อ่ามองหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ อันนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ต่ออันนี้นะคะหนึ่งสองสาม